บางวงที่จะเกิดขึ้นอาจจะมากกว่าสามร้อยก็ได้
อืม ครับ
นะครับซึ่งคนไข้มีโอกาสจะเป็นอย่างนั้น
ครับ อืม
เพราะด้วยการใช้ชีวิตอย่างนั้น
อืมอืม
ด้วยน้ำหนักตัวอย่างนี้โอกาสจะเกิดหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ว่าห้องบนเต้นพริ้วได้สบาย
ครับ อืม
มันจะมากกว่าสามร้อยรอบต่อนาที
อืมแล้วถ้าหายอาจารย์จัดการหายหมดแล้ว
นั่น ครับ
ตรงความผิดปกติตรงนี้ มีโอกาสเป็นกลับมาอีกไหม
มีโอกาสเป็นกลับนะครับหมายถึงว่าเป็นชนิดอื่นนะครับ ชนิดเรารักษาปีเสร็จแล้วครับคนไข้ไม่มีไม่ได้กลับมาเป็นอีก
อืม
นะครับแต่มีโอกาสเป็นชนิดอื่นซึ่งเกิดจากการใช้ชีวิตที่ไม่ดี
อืมเห็นไหมครับได้ชมเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกเหนื่อยแทนคุณครูพละรายนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาที่เกิดอาการ เต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ จะล่วงลับกลับบ้านเก่าเนี่ยมีมากทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ อย่าวางใจครับถ้าหากท่านผู้ใดที่มีอาการลักษณะอย่างนี้ห้ามวางใจเด็ดขาดครับรีบไปหาหมอดีที่สุดแล้วก็ ต้องไปถูกที่ถูกทางด้วยนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย บางแห่งก็อาจจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าไม่มีแพทย์เฉพาะทางที่จะช่วยท่านในเรื่องนี้ครับ